พวกเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องได้รับการยกย่อง แต่ ตรงข้ามกันนะการที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนว่าเป็นการคุกคามพระบรมวงศานุวงศ์อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งที่สอง ครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หก ทำติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปี ใช้โซเชียลมีเดียในการกุข่าวโจมตีให้ร้ายป้ายสีโกหกซ้ำๆขนาดพระองค์ภาเนี่ย ทรงพระประชวร ยังแสดงพฤติกรรมแบบนี้ ผมจึงเรียนหุ้นส่วนฮะ ก็ลองตัดสินใจดูลองพิจารณาดู และช่วยกัน แชร์คลิปเหล่านี้ให้ครอบครัวของเด็กและเยาวชนได้ดูว่าการกระทำและพฤติกรรมของคนเหล่านี้สมควร จะอยู่ในคุกในตารางหรือออกจะมาอยู่ใช้ชีวิตกับพวกเราอย่างคนปกติสุขหรือไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของม็อบ3นิ้ว คราวนี้ก็เล่นหนักฮะ มีการเอาภาพ นะของ รูปตะวันแบมนะซึ่งอดอาหารประท้วงไปแปะพระบรมฉายาลักษณ์ของ พระองค์ภา
ไม่มีความรุนแรงใดๆ และก็ขอให้เจ้าหน้าที่อย่าได้ใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น เพราะถ้าหากเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะครับ เพราะเราได้ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ และก็วันนี้ตัวหลักๆนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของทะลุวังนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มพี่ไหมแรงงานนะครับ เป็นผู้ยื่นหนังสือและก็จะแถลงการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้สื่อสารมวลชนได้ติดตาม และก็หวังว่า3ข้อเรียกร้องของตะวันและแบมจะได้รับการรับรอง และก็รับข้อเสนอ
สวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจสำนักข่าว INN ทุกท่านนะคะขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่บนบริเวณสะพานพระปิ่นเกล้าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ เหล่ามวลชนนะคะกำลังที่จะเคลื่อนตัวค่ะไปยังศาลอาญารัช
กฎหมายมาตรา 112 วันนี้ประชาชน ครับ ไปกล่าว การปราศรัย ว่าจากการนะครับจะมีการ แชร์ข้อความแสดงความ ต่างทางการเมือง
ฝากผมมานะครับจากการที่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมทั้งคู่ที่เรือนจำนะครับที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์มาเมื่อเช้า ก็ได้มีโอกาสพบปะกับทั้งสองคนนะครับแล้วก็ได้ถามว่าวันนี้หลังจากที่พบพวกเขาเสร็จเนี่ยจะมาแถลงที่สภาอยากจะให้ฝากข้อความอะไรไว้บ้างนะครับ ถ้าดูในสภาพแล้วทางด้านจิตใจทั้งคู่ยังเข้มแข็งนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับตอนที่เดินออกมาก็พยุงออกมาทั้งคู่ แล้วก็ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนหลับเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ภายในทั้งการอดข้าวอดน้ำเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับ ผมก็มี
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนักการเมืองและพรรคการเมืองมีการเคลื่อนไหว นะครับแล้วก็มีการสนับสนุนนะครับที่จะมีการแก้ไขมาตรา 112 ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะ ก็มีการจัดชุมนุมประท้วงนะครับ ขับรถบุกเข้าไปที่ศาลอาญาเพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนะทั้งแบมทั้งตะวัน นะธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นะฮะพิธานะฮะแกนนำคนต่างๆเข้าไปร่วมในการชุมนุมกดดันศาล นะครับเพื่อที่จะให้ศาลนั้นทำการปล่อยตัวผู้ต้องหาโดยไม่ต้องมีการประกันตัวแต่อย่างใด แต่ประเด็นที่น่าเกลียดมากนะครับปรากฏว่าที่บริเวณเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมีเพจ Royal Market Place ตลาดหลวงเนี่ยของปวินเนี่ยมีการโพสต์ข้อความบอกว่าที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมีคนเอารูปตะวันและแบม พร้อมข้อความยกเลิกมาตรา 112 ไปแปะทับบนหน้าพระองค์ภา ซึ่งเป็นจุดที่มีการ ถวายพระพรพระองค์ซึ่งกำลังทำการพระประชวรและหมดพระสติ ผมเรียนหุ้นส่วนนะการกระทำของคนกลุ่มนี้เป็นการกระทำที่น่าทุเรศ และน่าสังเวชมาก ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำแบบนี้ถามว่าสถาบันไปทำอะไรกับเขาไหม ทำอะไรกับแบมทำอะไรกับ ตะวันไหมสถาบันไม่ทำ เขาทำตัวเองทั้งนั้น คราวนี้พวกเดียวกับเขามีการเคลื่อนไหวฮะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะฮะตอนนี้ทั้งสองคนก็ถูกส่งตัวไป รักษาที่ โรงพยาบาลของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไปเอารูป ของ ตะวันแบมไปแปะ นะฮะไว้ที่พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ภา นะครับจริงๆแล้วห้างสามารถทำการจับกุมตัวได้ไหมตำรวจสามารถทำการจับกุมตัวได้ไหมจับได้ฮะเรื่องนี้ก็คงจะต้องเป็นธุระของตำรวจ เพื่อที่จะจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดี นะครับเพราะเจตนาก่อความวุ่นวายฮะกล้องวงจรปิดคงจะเห็นชัดเจน นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมเรียนหุ้นส่วนอีกครั้งนะฮะ การเคลื่อนไหวของนักการเมืองที่เกิดขึ้น การเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองที่เกิดขึ้น การเคลื่อนไหวของแกนนำต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมือง ถามว่าเป็นความผิดของศาลไหม ที่ นำตัวผู้ต้องหาเข้าคุกผมเรียนให้ทราบฮะ ศาลเนี่ย ให้ประกันตัวผู้ต้องหา แต่ปรากฏว่า ทั้งสองคนมีเจตนารมณ์ที่จะถอน การประกันตัว นะ และต้องการที่จะเข้าคุก และประท้วงด้วยการอดอาหาร นะเขียนจดหมายถึงพ่อแม่บอกพ่อแม่จะอดอาหารประท้วงจนกว่าจะตาย เพื่อหวังว่าจะได้เป็นวีรบุรุษวีรสตรี นะครับของกลุ่มคนเสื้อแดง ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเกิดขึ้นจากการปลูกฝังทางความคิดโดยใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือ ถูกครอบงำทางความคิด จนกลายเป็นอุดมการณ์ พวกเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องได้รับการยกย่อง แต่ ตรงข้ามกันนะการที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนว่าเป็นการคุกคามพระบรมวงศานุวงศ์อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งที่สอง ครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หก ทำติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปี ใช้โซเชียลมีเดียในการกุข่าวโจมตีให้ร้ายป้ายสีโกหกซ้ำๆขนาดพระองค์ภาเนี่ย ทรงพระประชวร ยังแสดงพฤติกรรมแบบนี้ ผมจึงเรียนหุ้นส่วนฮะ ก็ลองตัดสินใจดูลองพิจารณาดู และช่วยกัน แชร์คลิปเหล่านี้ให้ครอบครัวของเด็กและเยาวชนได้ดูว่าการกระทำและพฤติกรรมของคนเหล่านี้สมควร จะอยู่ในคุกในตารางหรือออกจะมาอยู่ใช้ชีวิตกับพวกเราอย่างคนปกติสุขหรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปใน พริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา